Retro Now เรื่องใหม่เก่า เล่าไปด้วยกัน
กู๋หลง นครรัตติกาลที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง City of Darkness ลองจินตนาการถึงเมืองที่ซึ่งแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน เมืองที่ไม่มีกฎหมาย ไม่มีตำรวจ และไม่มีสถาปนิก เมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ที่ซึ่งคนกว่า ห้าหมื่น คน อัดแน่นกันอยู่ในพื้นที่ขนาดเท่าสนามฟุตบอลแค่สองสนามครึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ นครกู๋หลง หรือ Kowloon Walled City สถานที่ที่โลกภายนอกเรียกว่า สลัมลอยฟ้าหรือเมืองนรก แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ข้างใน ที่นี่คือบ้าน คือป้อมปราการ และคือสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความสิ้นหวัง ใน สี่สิบ นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาคุณมุดรั้วลวดหนาม เข้าไปสำรวจเขาวงกตแห่งนี้ ไปดูกันว่า มนุษย์อยู่รอดได้อย่างไรในที่ที่ไร้กฎเกณฑ์ และทำไม แม้แต่นักสร้างหนังไซไฟระดับโลก ยังต้องก้มหัวให้กับความบ้าคลั่งของสถาปัตยกรรมแห่งนี้ นี่คือเรื่องราวของ นครรัตติกาลที่สาบสูญ รอยร้าวของประวัติศาสตร์ ความวุ่นวายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ แต่เกิดจากความผิดพลาดทางการทูต ย้อนกลับไปปี หนึ่งแปดเก้าแปด อังกฤษเช่าเกาะฮ่องกงจากจีน เก้าสิบเก้า ปี แต่ในสัญญานั้น จีนขอสงวนพื้นที่เล็กๆ ไว้จุดหนึ่งเพื่อเป็นป้อมทหาร นั่นคือป้อมกูหลง อังกฤษตกลง แต่ต่อมาจีนก็ทิ้งป้อมนี้ไป อังกฤษเองก็ไม่อยากยุ่ง เมื่อกำแพงเมืองถูกทหารญี่ปุ่นทุบทิ้งเพื่อเอาหินไปถมสนามบินในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขตแดนที่ชัดเจนก็หายไป หลังสงครามจบ หนีตายจากสงครามกลางเมืองในจีนนับหมื่นคน จึงหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ว่างเปล่าแห่งนี้ อังกฤษจะไล่ก็ไม่ได้ เพราะตามสัญญาที่นี่คือแผ่นดินจีน จีนจะมาดูแลก็ไม่ได้ เพราะอยู่กลางเมืองอังกฤษ มันจึงกลายเป็นดินแดนสูญญากาศ หรือ No Man's Land ใครทำผิดกฎหมายในฮ่องกง แค่วิ่งข้ามถนนเข้ามาในกูหลง ตำรวจอังกฤษก็ได้แต่ยืนมองตาปริบๆ เพราะหมดอำนาจจับกุมทันทีที่เท้าแตะเขตนี้ มันคือการใช้กำแพงเมืองเก่าแทนกฎหมาย สถาปัตยกรรมที่มีชีวิต เมื่อไม่มีรัฐบาลควบคุม กฎของป่าคอนกรีตก็ทำงาน ที่นี่ไม่มีโฉนด ใครอยากสร้างตรงไหนก็สร้าง ใครอยากต่อเติมก็ก่ออิฐทับขึ้นไป จากบ้านชั้นเดียวกลายเป็นตึก ห้า ชั้น สิบ ชั้น และหยุดที่ สิบสี่ ชั้น เพราะถ้าสูงกว่านี้ เครื่องบินจะชน ตึกกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย ตึกถูกสร้างเบียดกันจนกลายเป็นก้อนเดียวกัน ถนนระหว่างตึกถูกปิดทึบ กลายเป็นอุโมงค์มืดๆที่กว้างแค่เมตรเดียว แสงแดดส่องไม่ถึงพื้นล่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวบ้านต้องเปิดไฟนีออนตลอดเวลา แม้จะเป็นตอนเที่ยงวัน ระบบน้ำเสียรั่วไหลจากเพดาน จนคนในนั้นมีคำพูดติดตลกว่า ในกูหลง ฝนตกตลอดเวลา แม้ทั้งนอกแดดจะออก แต่น่าทึ่งไหมครับ ในความมั่วซั่วนั้นมันเชื่อมต่อกันหมด คุณสามารถเดินจากทิศเหนือสุดไปทิศใต้สุดของเมืองได้ โดยเท้าไม่ต้องแตะพื้นดินเลย มันคือเขาวงกตสามมิติที่มีแต่คนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้ทางออก เฉียดตายรายชั่วโมง นอกจากความมืดมิดในตึกแล้ว ภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุด มาจากฟากฟ้าครับ กู๋หลงตั้งอยู่ปลายรันเวย์ของสนามบินไขตัก ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก ทุกๆ ชั่วโมงจะมีเครื่องบินยักษ์อย่าง Boeing เจ็ดสี่เจ็ด บินโฉบลงมาเพื่อลงจอด มันบินต่ำมาก ต่ำจนชาวบ้านบนดาดฟ้าตึกบอกว่า มองเห็นสีตาของผู้โดยสาร เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นหวั่นไหวจนตึกสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เสาอากาศทีวีไม่มีอันไหนตั้งตรงครับ ทุกอันต้องถูกดัดให้งอลงมา เพราะถ้าตั้งตรง ล้อเครื่องบินอาจจะเกี่ยวเอาได้ ลองจินตนาการดูสิครับ การใช้ชีวิตโดยมีความตายขนาดหลายร้อยตัน บินเฉี่ยวหัวคุณไปแค่ไม่กี่เมตรในทุกๆวัน นี่คือความระทึกขวัญที่เป็นชีวิตปกติของชาวกู๋หลง ฝันร้ายสีเพลิง ในเขาวงกตนี้ สิ่งที่ชาวบ้านกลัวยิ่งกว่าผีและมาเฟีย คือไฟครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ตึกที่สร้างด้วยไม้และปูนเก่า สายไฟเก่าๆที่พันกันเป็นรังนก และทางเดินที่กว้างแค่เมตรเดียว ถ้าเกิดประกายไฟขึ้นมาเมื่อไหร่ มันคือเตาอบมนุษย์ดีๆ นี่เอง รถดับเพลิงเข้ามาไม่ได้ครับ หัวแดงดับเพลิงก็ไม่มี เมื่อเกิดไฟไหม้ ชาวบ้านต้องใช้วิธีโบราณที่สุด คือการลงแขกดับเพลิง ผู้ชายฉกรรจ์จะยืนเรียงแถวกันยาวเหยียด ตั้งแต่บ่อน้ำบาดาลจนถึงจุดที่ไฟไหม้ แล้วส่งถังน้ำต่อๆกันไปนับร้อยมือ ส่วนผู้หญิงและเด็กต้องวิ่งหนีตายขึ้นไปบนดาดฟ้าเท่านั้น เพราะถ้าวิ่งลงข้างล่างอาจสำลักควันตายในอุโมงค์ ทุกครั้งที่มีสัญญาณไฟไหม้ มันคือเดิมพันด้วยชีวิตของคนทั้งตึกครับ บุรุษไปรษณีย์จอมเวท คุณลองนึกภาพการเป็นบุรุษไปรษณีย์ในเมืองนี้ดูสิครับ ตึก ห้าร้อย ตึกที่เชื่อมกันมั่วซั่ว ไม่มีชื่อถนน ไม่มีเลขที่บ้านที่เรียงตามลำดับ และลิฟต์ก็มีแค่ สอง ตัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็เสีย แต่เชื่อไหมครับว่าไปรษณีย์ฮ่องกงไม่เคยส่งจดหมายผิดเลย เคล็ดลับอยู่ที่บุรุษไปรษณีย์รุ่นเก่าเพียงไม่กี่คนครับ พวกเขาคือแผนที่เดินดิน พวกเขาต้องจำเส้นทางลัดเลาะในความมืดได้ทุกซอกทุกมุม เขารู้ว่าถ้าจะไปส่งจดหมายให้นายหวังที่ชั้น สิบสอง ตึก A เขาต้องขึ้นบันไดตึก B ไปชั้น แปด แล้วข้ามสะพานลอยเถื่อนไปตึก C ก่อนจะมุดรูผนังกลับมาตึก A มันคือเส้นทางที่ไม่มีใน Google Maps มีแต่อยู่ในหัวสมองของพวกเขา และไอเทมสำคัญของพวกเขาไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นหมวกปีกกว้างครับ เอาไว้ใส่กันน้ำเน่าและน้ำกรดจากแบตเตอรี่ที่อาจจะหยดลงมาจากเพดานใส่หัวได้ทุกเมื่อ นี่คืองานส่งจดหมายที่เสี่ยงตายและซับซ้อนที่สุดในโลก
อ้างยี่ ครองเมือง ที่ไหนไม่มีกฎหมาย ที่นั่นจะมีผู้คุมกฎหน้าใหม่เสมอ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้า เจ็ดสิบ กูหลงคืออาณาจักรของแก๊งอั้งยี่ กลุ่ม สิบสี่ เค คือผู้ปกครองตัวจริง ถ้าคุณจำเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ได้ นี่คือมรดกตกทอดของความรุนแรงแบบนั้นครับ ธุรกิจมืดเบ่งบานเต็มที่ บ่อนพนัน ไฟสว่างโร่ โรงยาฝิ่น นอนสูบกันได้เสรี ตำรวจไม่กล้ายุ่ง ซ่องโสเพณีมีทุกตรอกซอกซอย และโรงงานผลิตยาเสพติด กูหลงเคยเป็นแหล่งผลิตเฮโรอีนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีเรื่องเล่าว่า ถ้าตำรวจอังกฤษจะเข้ามาจับผู้ร้ายในนี้ ต้องเข้ามาเป็นกองร้อย และต้องขออนุญาตขาใหญ่ข้างในก่อน ไม่งั้นอาจไม่ได้กลับออกไป กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย นี่คือยุคทองของอาชญากรรมอย่างแท้จริง ถ้าคุณถูกขโมยกระเป๋าตังค์ในกูหลง คุณไม่ไปแจ้งตำรวจหรอกครับ เพราะตำรวจช่วยอะไรไม่ได้ คุณต้องไปที่ร้านน้ำชา ที่นี่มีระบบยุติธรรมของตัวเองครับ เรียกว่าการเจรจาโต๊ะน้ำชา ผู้มีอิทธิพลหรือผู้อาวุโสของชุมชน จะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา คู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะมานั่งหน้าโต๊ะ เล่าความจริง และรอฟังคำตัดสิน ถ้าคุณผิดจริง บทลงโทษอาจจะเป็นการจ่ายเงินชดเชย หรือถ้าเรื่องใหญ่หน่อย อาจจะโดนสั่งสอนด้วยกำลังเดียวนั้นเลย มันรวดเร็ว เด็ดขาด นี่คือระเบียบสังคมที่โหดร้ายแต่จำเป็น เพื่อควบคุมคน ห้าหมื่น คนให้อยู่ร่วมกันได้โดยไม่ฆ่ากันตายไปเสียก่อน สงครามน่านน้ำ คุณคิดว่าในกูหลงอะไรแพงกว่าทองคำ คำตอบคือน้ำสะอาดครับ เพราะรัฐบาลฮ่องกงปฏิเสธที่จะต่อน้ำประปาเข้ามาให้ ชาวบ้านต้องขุดบ่อน้ำบาดาลใช้กันเอง แต่น้ำบาดาลพวกนี้เค็มและสกปรก น้ำดีๆมีน้อย และใครคลุมบ่อน้ำดี ก็คือแก๊งอ้างยี่อีกนั่นแหละครับ มาเฟียจะควบคุมการสูบน้ำและต่อท่อขายไปยังห้องต่างๆ ภาพท่อสีดำนับพันเส้นที่ระยงระยางอยู่บนหัวที่คุณเห็นในรูปนั่น นั่นแหละครับ คือเส้นเลือดของเมืองนี้ ถ้าใครไม่จ่ายค่าคุ้มครอง ท่อน้ำจะถูกตัดทันที ในเมืองนี้การขาดน้ำหมายถึงความตาย และมาเฟียก็รู้ดีว่าจะบีบคอชาวบ้านยังไง ให้หายใจไม่ออกที่สุด เศรษฐกิจเงา แต่กูหลงไม่ได้มีแต่เรื่องเลวร้ายครับ มันยังมีมุมตลกร้ายทางเศรษฐกิจด้วย คุณเชื่อไหมครับว่า ในยุคนั้นลูกชิ้นปลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่คนฮ่องกงกิน ผลิตออกมาจากสลัมแห่งนี้ โรงงานนรกผุดขึ้นเต็มไปหมด ผลิตตั้งแต่อาหาร ยันลูกกวาด แน่นอนว่าไม่มีอย. ไม่มีมาตรฐานความสะอาด หนูวิ่งผ่านลูกชิ้นเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนมองข้าม แต่เพราะต้นทุนที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินทำให้ธุรกิจภายนอกต้องพึ่งพาผลผลิตจากที่นี่ และธุรกิจที่โด่งดังที่สุดคือ หมอฟันเถื่อน ถนนรอบนอกของกูหลงเต็มไปด้วยป้ายคลินิกทำฟัน หมอเหล่านี้คือหมอเก่งๆ ที่หนีมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ พวกเขาเลยมาเปิดร้านที่นี่ คิดราคาถูกแสนถูก คนฮ่องกงชนชั้นล่าง หรือแม้แต่คนชั้นกลางนั่งรถเมล์มาถอนฟันที่นี่ เพราะมันคือทางเลือกเดียวที่พวกเขาจ่ายไหว
เนื่องจากที่นี่ค่าเช่าถูก และไม่มีหน่วยงานสาธารณสุขอย.เข้ามาตรวจ โรงงานนรกจึงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ขั้นตอนการผลิตนั้นเหรอครับ สุดจะบรรยาย คนงานนั่งปั้นลูกชิ้นกันข้างห้องส้วม ใช้น้ำบาดาลเถื่อนล้างเนื้อปลา และตากเส้นก๋วยเตี๋ยวไว้ตามราวบันไดทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเขม่าวควัน หนูวิ่งผ่านแป้งทำขนม เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนมองข้าม แต่ความตลกร้ายระดับโลกคืออะไรรู้ไหมครับ ลูกชิ้นและเส้นก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้ ถูกส่งขายไปยังภัตตาคารหรูและโรงแรมห้าดาวทั่วฮ่องกง ลูกค้ากระเป๋าหนักนั่งทานของอร่อย โดยไม่รู้เลยว่า อาหารในจานหรูนั้น มีต้นกำเนิดมาจากมุมที่มืดมิด และสกปรกที่สุดของเมือง วิญญาณและความเชื่อ ความมืดกับเรื่องลี้ลับเป็นของคู่กันครับ ในเมืองที่มีคนตายจากยาเสพติดและอาชญากรรมแทบทุกวัน เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณจึงมีอยู่ทุกตรอกซอกซอย ชาวบ้านเล่าว่าในบางคืนที่เงียบสงัด พวกเขาจะได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากซอกตึกที่ไม่มีคนอยู่ หรือลิฟต์เก่าๆที่เปิดเองที่ชั้นมืดมืด เพื่อความสบายใจ ชาวกูหลงจึงเคร่งครัดเรื่องพิธีกรรมมาก คุณจะเห็นศาลเจ้าเล็กๆ หรือตีจุอียะ ตั้งอยู่หน้าประตูแทบทุกห้อง แสงเทียนสีแดงวูบวาบในความมืด คือสัญลักษณ์ว่าที่นี่มีคนอยู่ และช่วยไล่สิ่งชั่วร้าย วันสารทจีน กระดาษเงินกระดาษทองจะถูกเผาจนควันคลุ้งไปทั้งเมือง มันคือจิตวิทยาหมู่ที่ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่า อย่างน้อยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ในเมืองที่กฎหมายคุ้มครองไม่ได้ แม่พระในดงโจร ในขณะที่ตำรวจพกปืนยังไม่กล้าเข้า แต่กลับมีผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง เดินเข้าไปมือเปล่า เธอชื่อแจ็คกี้พูลิงเจอร์ มิชชันนารีสาวชาวอังกฤษครับ เธอเข้ามาในกูหลงเพื่อจุดประสงค์เดียว คือช่วยคนติดเฮโรอีน ตอนแรกแก๊งอั้งยี่ หัวเราะเยาะเธอ บางคนขู่จะทำร้าย แต่เธอไม่ถอย เธอเปิดห้องเช่าเล็กๆ รับคนติดยามาดูแล เช็ดตัว ให้กำลังใจ
โดยไม่ใช้ยาทดแทน แต่ใช้ความรักและศรัทธา เรื่องเหลือเชื่อคือ คนติดยาหายขาดได้จริง ๆ ครับ จากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบเป็นร้อย จนชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปทั่วสลัม ในที่สุดแม้แต่หัวหน้าแก๊ง สิบสี่เค ที่โหดที่สุด ยังต้องสั่งลูกน้องว่าห้ามใครแตะต้องผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด เธอคือแสงสว่างเดียวในโลกสีดำที่พิสูจน์ว่า แม้แต่ในนรกก็ยังมีเทวดาเดินดินอยู่จริงครับ การล่มสลายและตำนาน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อจีนและอังกฤษตกลงกันได้เรื่องการส่งมอบเกาะฮ่องกงคืน ชะตากรรมของกูหลงก็ขาดสะบั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เมืองทั้งเมืองถูกสั่งรื้อถอน ชาวบ้านต่อสู้ขัดขืน แต่สุดท้ายเครื่องจักรสังหารก็เข้ามาทุบทำลายบ้านของพวกเขาจนราบคาบ วันนี้นครกูหลงกลายเป็นเพียงสวนสาธารณะที่ร่มรื่น สวยงาม ไร้ร่องรอยของความดำมืดในอดีต แต่วิญญาณของมันยังไม่ตาย มันถูกส่งต่อไปยังโลก pop culture ทั้งในหนัง เกม และการ์ตูนไซเบอร์พังทั่วโลก มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของดิสโทเปียที่สมบูรณ์แบบที่สุด เรื่องราวของนครกูหลงสอนให้เรารู้ว่า กฎหมายอาจสร้างเมืองได้ แต่เฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่สร้างสังคมได้ ไม่ว่าจะอยู่ในที่ที่มืดมิดแค่ไหน เราก็จะหาทางจุดไฟแห่งชีวิตให้สว่างไสวัยได้เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในเขาวงกตแห่งนี้ไปกับผม ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ความลับของโลกใบนี้ออกไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ